ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ที่เขาได้สเปรย์แอลกอฮอล์มาแต่ลายไม่สวย มาแกะสติกเกอร์ออกกันเลย แล้วก็จะหลับตาสุ่มหยิบลายสติกเกอร์อืมมาไหนดีอ่าอันนี้ละกัน ลายน้องลูกอมสีชมพูน่ารัก ใครชอบสติกเกอร์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ มันติดน้องกันเลย อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ขนาด เอ เจ็ด กันน้ำด้วย นี่น้องสายไหมน่ารัก ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งติดน้องช็อกโกแลต แล้วก็ลูกกวาดจิ๋วสุดท้าย นี่อันแรกเสร็จแล้วน่ารักไหม มาต่ออันที่สองกันเลย อืมเขาสุ่มหยิบมั่วๆแล้วกัน เพราะว่าสติกเกอร์น่ารักทุกลายเลย อ่า เอาเป็นน้องชานมไข่มุกแล้วกัน เพราะว่าเขาชอบชานมไข่มุก แกะแก้วไข่มุกจิ๋วแปะกันเลย อืม น้องน่ารักอะมาติดน้องกันต่อ แปะแปะติดติดแปะแปะติดติดเข้าไป เอาไปติดเคสโทรศัพท์ก็ได้นะ เอาไปติดอะไรก็ได้ได้หมดเลย ยกเว้นเสื้อผ้านะครับ นี่น้องชานมไข่มุกก็เสร็จแล้ว เหลืออีกนิดหน่อยติดไม่พอ น่ารักเนาะ อืม พอเอาสติกเกอร์มาติดเล่นแบบนี้แล้ว เขาทำสเปรย์แอลกอฮอล์ขายเลยดีไหมเนี่ย ใครชอบเก้าอี้จิ๋วตั้งโทรศัพท์ก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เขานะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเขาไว้หาของน่ารักน่ารักมารีวิวให้อีกนะ บ๊ายบุยบ๊ายบาย